กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมชายแสดงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่เข้ามาใหม่มาเก่าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe หรือว่ากดไลค์กดแชร์นั่นเองเนาะผู้ใดที่กดแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองด้านไลเข้ามาเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องทุกคนกลับมาที่สวนมันคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อสุดท้ายแล้วน่าจะน่าจะแม่นนะทุกคนเนาะ นี่แม่นทางล่างเฮาแม่นสาวเปิ้นกับสาวอิมเนาะเพิ่นมาเสียหญ้ามันนำทุกคนเด้อ อัน ก็อยาก ขอขอบบุญขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมเนาะทุกคนเนาะผู้ใดที่อั่น ขอบใจ พันผู้ติดตามนะทุกคนเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อทุกคนผู้ใดที่ ติดตามจากคลิป YouTube Short นะนะทุกคนผู้ใดที่ติดตามจาก YouTube Short ก็ขอขอบใจหลายๆเนาะ ถ้ามีเวลาก็อยากให้เข้ามาเบิ่งคลิปยาวๆนะทุกคนเพราะว่า อัน คลิปมันช่องของข้อยนี่ ผู้ติดตามนี่ อย่าอย่าลืมเข้ามารับชมทางช่องอัน คลิปยาวนะเด้อทุกคนเนาะเพราะว่า พันผู้ติดตามของข้อยนะมันผ่านแล้วทุกคนยังแต่ชั่วโมงเนาะชั่วโมงกำลังได้ สองพัน ชั่วโมงเนาะทุกคนเพราะว่า YouTube เพิ่นกำหนดไว้ สี่พัน ชั่วโมงเนาะทุกคนเนาะผู้ใดที่ เลื่อนผ่านมาฮอดมาเห็นก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็เข้ามารับชมให้แหน่ทุกคนเนาะ เพราะว่ามันกำลังได้ สองพัน ชั่วโมงทุกคนยังอีก สองพัน ชั่วโมงเนาะก็ถือว่ายัง ถือว่ายังไกลเนาะทุกคน ถือว่าเพื่อสิได้ก็บ่แม่นของง่ายเนาะเฮ็ด YouTube มานี่ก็สองปีแหละทุกคนนะแต่ว่า เราบ่ค่อยอั่น เราบ่ค่อยสม่ำเสมอแหละทุกคนเอ้ยเพราะว่าเราก็บางเทื่อเราก็บ่ได้ลงคลิปเนาะแต่ว่าเราสม่ำเสมอกว่านี้ก็สิไคอยู่ แต่ว่าผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอขอบใจหลายๆเนาะทุกคนอยาก ให้แนะนำเข้ามารับชมทางช่อง นำเด้อทุกคนเด้อ ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกคลิปก็เกี่ยวกับวิถีชีวิตธรรมชาติบ้านไร่นาเรานี่แหละทุกคนเด้อ ก็บ่ได้มีสาหลอกสาระอิหยังปานใดดอกก็เฮ็ด ไร่ไถนาคือกันนี่แหละทุกคนเด้อ ก็ขอขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเด้อสำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งหรือว่ากดติดต่อติดตามก็ดีนี่แหละ สวนมันทุกคน พายทางนี้นี่แม่นอีเหลืองน้อยนะทุกคน แต่ค่านี้มานี่อีเหลืองน้อยเนาะ ทางนั้นไปแม่น ระยองแปดหนึ่งหรือว่าคนทางอนทุกคนเดี๋ยวให้เบิ่งลักษณะของมันเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดเด้อ นี่เด้อทุกคน ก้านมันก็สีเหลืองๆแดงๆแตกหมู่แต่ดอกขาวๆดอกขาวๆมุนๆนะทุกคน ก็สิประมาณนี้แหละของ ตัวนี้ระยองซีแล้วไปเลี้ยงอะไรทุกคน ความแตกของมัน เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งความมัน มันนี่กำลังบ่ทันฮอดสองเดือนเนาะทุกคนเนาะ เราปลูกวันที่ เราปลูกวันที่เก้า มื้อนี้กำลังวันที่ยี่สิบห้าเนาะ ก็นับไปอีกจนวันที่เก้าพุ่นแหล้วจั่งสิครบสองเดือนเนาะ นี่เบิ่งมันแตก เราจะดึงดินลงไว้นะทุกคนเราจะเอารถไถน้อยดึงดินลง เออ เราจะดึงดินลงแล้วก็เราก็จะเสียหญ้าที่มันอยู่นำขอบทุกคนเห็นบ่ นี่เห็นบ่ทุกคน นี่นี่เราจะดึงออกเนาะเราจะเอาจกถากออกหรือว่าด้ายหญ้าเอา หรือว่าด้ายหญ้านั่นเองเห็นบ่มันยังอยู่นะทุกคนเห็นบ่ เพราะว่าว่างนี่นี่เรา ว่างนี่นี่เราเอา ไถนะทุกคนเอา ไถนาได้ตามเขาไถ ที่เห็นมันห่างๆนี่ก็เพราะว่ารถดูดก็จะแบ่งให้บ่ได้เรื่องเนาะ เป็นนำ รถฟอร์ดหรือว่ารถรถ รถไถก็จะมาไถยกร่องให้ก็จะบ่ละเอียดเนาะ นี่แหละก็สิประมาณ กะลองธรรมดามันก็สิห่างประมาณนี้นะทุกคน นี่ อันนี้มันสะอิมนะเออสบายดีนี่สบายดีเนาะ <laughs>
อุ้ยโดดเลย
ตัวนี้แม่นนิโคลัสแจ็คสัน แจ็คสันเด้ แจ็คสันนี่ก็โซ่อยากตายเลย เออ เออ อันนะ เราเคยตากำนัน อันนี้แม่นที่แม่เรามาเสียบใส่มันลายบ่มันเกิดลายบ่ไหม มันค่อนข้างจะเกิดลายเนาะ
ลายโคตรดีหม้อเลยนะเทียบไว้ เทียบไว้อ้ำแนว เสื้อ เทียบไว้คือว่าได้หนึ่งก่อนนี่
มันก็มีจะเกิดไปได้แล้วอย่าหาเชฟก็ได้นะนี่ มือนี่น่าจะแล้วนะทุกคนเนาะเพราะว่ามันยังบ่ได้บ่ได้ ประมาณตอนเที่ยงน่าจะเสร็จนะทุกคน นี่เห็นบ่ยากนะเพราะว่าไทยเฮามันไทยขึ้นมาบ่ฮ้อนเนาะ เวลาเฮาไถสาดขึ้นมันก็บ่อยากเทิงแน่ตัวเทิงก็เทิงตัวบ่เทิงก็บ่เทิงเนาะเฮาเลยจำเป็นต้องได้ ใส่จกถากออก นี่เลยทุกคน ถากไปเรื่อยๆมันก็บ่เฮิงปานใด มันก็ไคกว่าเราแบบว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเลยจักอย่างเนาะ อันนี้เราเรา เราดึงลงมาให้มันมาอยู่นี่เบิดแหละมันก็จะถมเนาะแล้วก็ไถ เราก็จะถากถากไปซะก่อนนี่เห็นบ่ ถากว่ามันก็บ่ได้เฮิงปานใดเด้อบาดนี้ เพราะว่ามันก็ยังบ่หลายเด้ มันยังแต่ในสันคลองมัน สันร่องใช่บ่บ่แม่นสันคลอง นี่ เราก็เรียนผิดเรียนถูกไปเรื่อยๆทุกคนเนาะ ยังต้องได้เรียนรู้อีกหลายบทบาทอยู่ เรายังจะต้องได้เรียนรู้อีกหลาย เพราะว่ามันก็แต่ละปีมันก็บ่อยากคือกันเนาะทุกคน ต้องได้ เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ เรียนรู้บ่มีมื้อสิ้นสุดทุกคนเด้ ต้องได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ อีเรื่องหรือว่าระยองซีนี่มันค่อนข้างจะเกิดขึ้นหลายนะทุกคน มันเกิดขึ้นนั่นละห้าหกเจ็ดพู้น ลำมันนี่ คือพวก ระยองแปดหนึ่งมันเกิดประมาณ สองอันสูงสุดก็สาม อันนี้นี่มีตาเท่าใดมันอยากขึ้นเบิดคุตาเลยได้อีเบิด นี่
มันที่เรา
บักแจ็คแจ็คสันมาชื่อมันนี่ อาการมันบ่ค่อยดีกูบอกให้เอายาให้มันกิน
แม่มักจอน นี่ปักจอนมันนอนเฉย มันไม่ได้ซื้อลง
ลีออกนานทุกคนมันหลายเกินเลย มัน อันละสี่อันละห้า หลายกว่านี้ก็มี แต่ว่าขายลำมันก็ได้อยู่ได้ทุกคนมันเป็นที่ต้องการของตลาดดี ไปที่เขามาเบิ่งก็ขอบใจหลายๆทุกคนเลย ซอยผลักดันให้มันผ่านกฎของ YouTube เร็วๆหน่อยเด้อทุกคน อืม ซอยกันซอยกันเนาะ มันผ่านกฎของ YouTube มันต้องเอาครีมมันนี่ มันต้องมี ครีมมันนี่เก็บเก็บออก บ่หลายเกิน หลีออกนำ เออ ขอขอบใจหลายๆทุกคนเนาะที่ติดตามจนฮอดพันผู้ติดตามทุกคนเลย ใช้เวลาไปสองปี จึงได้พันผู้ติดตามเนาะ อีกอย่างเราก็ลงคลิปบ่ค่อยสม่ำเสมอปานใดมันเลยยากแหน่ทุกคน ลางเทื่อก็จักสิถ่ายอิหยังทุกคนเนาะ บ่รู้ว่าเราสิถ่ายคลิปหยังดี มันก็จนมุม ผลักดันไปเรื่อยๆเด้อทุกคนนะ ซอยเบิ่งคลิปให้เนาะ ไปได้เข้ามาใหม่ก็ได้ กดติดตามไป เบิ่งให้มันฮอด สอง สี่พันชั่วโมงแล้วทุกคน กำลังมาฮอดครึ่งทาง ถ้าได้คลิปหนึ่งจักห้าหมื่นวิวนี่ก็สิฮอดไวอยู่เนาะ YouTube มันก็บ่ค่อยอยากดันให้ปานใด แต่ว่ามันดันให้ก็น่าจะโอเคอยู่ ก็จะมาใส่ปุ๋ยดิ เดี๋ยวหลังจากที่เราเสียหญ้าแล้วเราก็จะรอไปประมาณ อาทิตย์หนึ่งเนาะ หลังจากที่เราเอาหญ้าตัวนี้ออกแล้วเราก็จะรอไปประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็ ถ้าฝนตกเนาะรอไป ถ้าฝนตกแล้วอะไรเอาส่ำนี้จ้ะ ถ้าฝนตกมาแล้วก็ดินมีความชื้นแล้วเราก็จะหว่านปุ๋ยไปแล้วก็ หว่านปุ๋ยแบบ เน้นลงหัวบัดนี้ทุกคน เพราะว่ารอบแรกนะเราเน้นเอาต้นเอาลำก่อนเนาะบัดนี้รอบสองเราจะเน้นเอาหัวทุกคน เราจะเอาปุ๋ยเน้นเอาหัวมาหว่านแล้วก็ไถ ถมนะทุกคนเนาะเดี๋ยว ฮอดมื้อนั้นเราสิเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันอยู่ อันนี้นะแม่นน้องนางสาวอิมนะทุกคนเนาะ เป็นหลานสาวนะทุกคนเป็นมือกล้องให้ตลอด เดี๋ยวถ้า YouTube ผ่านกฎก็สิเอาเงินมาให้เพิ่นใช้นำอยู่ <laughs> นี่ยังบ่เชื่ออยู่เนาะ สาวอิมเราบ่ค่อยอยากเชื่อปานใด มันนี่ประมาณ เราปลูกวันที่เก้านะทุกคนเนาะ มันก็จะต้องเป็นวันที่เก้าเดือนเดือนหน้ามันจั่งสิครบรอบสองเดือน ไล่เอาหั้นแหละ มันค่อนข้างจะเกิดหลายนะทุกคน อีเหลืองน้อยหรือว่าระยองสีนั่นเองนะ มันจะให้หัวสั้นนะทุกคนนะหัวมันจะประมาณ สองคืบส่ำนี้หัวมันมันจะบ่ยาวปานใด แต่ว่าเรายังปลูกห่างอยู่ เรามักปลูกห่างเนาะ เราเป็นคนที่มักปลูกห่างทุกคน เราบ่มักปลูกถี่ มันดูแลรักษายากเนาะ ปลูกถี่เนาะ มันก็แล้วแต่ มันก็แล้วแต่สไตล์ไผสไตล์มันนะทุกคนเนาะ มัน มันบ่ตายตัวเลยว่ามันจะต้อง มันจะต้องแบบว่า เออ มันจะต้องปลูกห่างอย่างเดียวมันจะต้องได้ มัน มันบ่ตายตัวแนวนั้นนะทุกคน มันก็แล้วแต่เราบำรุงรักษาเนาะ ถ้าว่าเราปลูกที่เราบ่ใส่ปุ๋ย เราบ่ใส่ฝุ่นคอกมูลสัตว์ มันก็จะบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าถ้าว่าเราปลูกถี่หรือห่าง ขอแต่เราดูแลบำรุงได้ มันก็จะผลผลิตมันก็จะได้เองมันนะทุกคนเนาะ บ่แม่นว่าจะปลูกถี่ปลูกห่างได้ได้เลย มันบ่แม่นนะ มันต้องมีหลายปัจจัยเข้ามาในช่วยกันเลย โอ้ ตัวนี้ค่อนข้างจะแตก แขนงหลาย แขนงหม้อข้าวหม้อแกงมันเนาะ อาจารย์ว่าหม้อข้าว แขนงหม้อข้าวหม้อแกง ค่อนข้างจะเต็มที่เลยเว้ย เราจะถากลบเนาะบัดนี้ เราดึงกล้องนั้นมาแล้วเราก็จะถากลบด้วยบัด ดินนี่มันดินทรายเลยทุกคนที่เราปลูก เป็นดินทราย ดินทรายขาวคือเล่นอยู่แล้วบ่ได้มีนะทุกคน แต่ว่าเราบำรุงเอาเนาะ เราใส่ขี้หมูแล้วก็ แต่ว่าแถวนี้บ่ได้ใส่ขี้หมูเด้อ เราใส่แต่แถวทางเทิงที่เราใส่แต่คนแถวนี้เราบ่ได้ใส่เนาะ เราใส่แต่ปุ๋ยเอาทางนี้ เราบ่ได้รองพื้นนะ เราใส่รอบเรือแล้วก็ แล้วก็จะใส่รอบที่สองอีก ประมาณอีกอาทิตย์หน้า เราจะใส่รอบที่สองอีก มันก็จะค่อนข้างยากลำบากแน่เลยทุกคนเด้อ กล้องเราก็จะตั้งเอาเนาะทุกคนเพราะมันบ่มีไผจับให้เด้ มันจับมันบ่มีไผจับให้นะทุกคนเนาะ เอ้ยข้อยเฮ็ดไปนี่แล้วมันก็แล้วเองมัน ข้อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็แล้ว คันบ่เฮ็ดแฮ่งบ่ได้กินทุกคนเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดแฮ่ง บ่ได้มีหยังจักอย่าง ก็ต้องอดทนเอาหน่อยหนึ่งเนาะ เราต้องใช้ความพยายามอดทนหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเราบ่ บรรยากาศยามค่ำๆนะทุกคนเนาะ ก็ถือว่า ก็ถือว่าสำเร็จทุกคนเนาะ ส่วนหน้าถือว่าสำเร็จไปยังแต่หว่านปุ๋ยแล้วก็ไถถมเนาะทุกคนเนาะถือว่าเป็นการสำเร็จมีแต่นั่งท่าถอนอย่างเดียวกะว่าเนาะทุกคนถ้าหญ้าบ่ขึ้นอีกเดะ นี่ ถือว่าค่อนข้างจะ สวยงามอยู่เนาะทุกคนเนาะ นี่ ค่ำแล้วนะทุกคนเนาะประมาณ สิบ หก สิบ สิบเจ็ดนาฬิกาปลายๆแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวพาทุกคนเลาะเบิ่งสวน ทางนี้นะทุกคนเนาะ แล้วแล้วนะทุกคนเนาะ นี่เฮาย่างอยู่ประมาณขอบทางนะทุกคนเนาะเฮาย่างอยู่แถวขอบทางทางนี้เด้อ บรรยากาศยามแลงๆนะทุกคน ให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเด้อ นี่โอ้งามขนาดทุกคนทางน่ะทางพุ่นนะ เดี๋ยวเราจะย่างลัดลงนี้เนาะเพราะว่ารถเราจอดอยู่นี่ เออขอบใจหลายๆนะทุกคนพูดทุกคนที่เข้ามารับชมนะทุกคนเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็เย็นเนาะร่ำรวยเงินคำนะทุกคนเด้อ บรรยากาศยามแลงๆเนาะเลิกงานทุกคนเลย แล้วแล้วทุกคนแถวนี้เสียแล้วไปแล้วเด้อนี่เด้อ นี่ ตัวนี้นี่ค่อนข้างจะ สมบูรณ์แน่แหละเนาะ ให้เบิ่งความสวยงามยามแลงๆเนาะ เออ ใครที่เบิ่งก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนเด้อ ซอยดันแหน่เนาะให้ชั่วโมงมันผ่านกฎของ YouTube นะทุกคนเนาะ เพราะว่ามัน ผู้ติดตามพันคนก็ฮอดแล้วยังแต่ ยังแต่อันนั้นน่ะ ชั่วโมงเนาะทุกคนเด้อ ฮะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเนาะพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งสวนเราก็สิประมาณนี้แหละ คลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้ทุกคนเด้อ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายและสวัสดีครับ